งัวพร้อมนะครับงัวพร้อมงัวพร้อมคนพร้อมครับ งัวพร้อมคนพร้อมกรรมการสั่งไปงัวครับกรรมการสั่งไปงัว แดงดำชัดเจนนะครับคุณนี่แดงดำชัดเจน โอ้ ตัวนี้ชิงกันแปดหมื่นนะครับแปดหมื่น ตัวแดงนี่ ขาวเฉิดฉายไอ้สายฟ้าสองนะครับจากค่ายโคโชคพาราดอน สุโขทัย พบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับโหนดนักเลงนักเลง ขวัญใจนองสโนนะครับ วัวสุโขทัยทั้งคู่นะครับไอ้ดำจุกไป ไอ้แดงเขี้ยไปไอ้แดงหดไป ใช้ประโยชน์ดีทั้งคู่นะครับ สี แดงดำชัดเจนนะครับแดงดำชัดเจน กลุ่มหัวกลุ่มเข่ากันอยู่ กลางสนามครับ แดงทิ่มไป แดงดันไปดำนอไป ดำไอ้แดงกันไปแดงกันไป ไอ้ดำกันไป มือแดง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  ดำเข้าไป ราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดง ดำจุกไว้ ราคามือแดงมือแดงนะครับ สีงัวชัดเจนนะครับคุณนี่ ส่งพงทงเข่าได้กันหมดนะครับเนื้อตัว เรามีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ โอ้ พี่เบนซวยเบียร์แล้ว ไอ้เนี่ย ทำกันไป อ้าว มาเมือดำนะครับมาเมือดำแล้วเด้อมาเมือดำไอ้ดำเพียไป เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แดงนี่มา ดำไอ้แดงหมดมาไอ้ดำเข้าข้างดำท่อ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  อ๋อมาตั้งไว้ก่อน ดำท่อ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  อย่างนะครับแดงเถิดมาหัวตรงครับ ไอ้แดงเกียไป เฮ้ยเฮ้ย มันแล้วครับคู่นี้ โศกพลดอนเจอกับขวัญใจนองสโนนะครับ ดำนักเลง เจอกับข่าวเชิดชัยนะครับ สายฟ้าสองเจอกับ นักเลงนะครับตัวดำนี่นักเลงตัวข่าวสายฟ้าสองนะครับ ราคา ข้ามไปข้ามมานะครับราคาเบียดเบียดคู่ขี้สูสีกันอยู่ มือแดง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  ราคามือแดงมือแดงมือแดง แดงใช่ไหมดำจี้ไปยอดครับดำจี้ไปยอดมา ดำจี้พักพักมา พรักพรัก พักพักในภาษาเหนือนี่ก็ยู่ครับยู่ย่น ดันครับ <laughs> เอ้ย แดงแค่ไป ดำเคลียร์ขึ้นมาแดงคมไป ครับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง ดำนักเลง ข่าวสายฟ้านะครับข่าวสายฟ้าสอง คู่ที่สามนะครับคู่ที่สามในรอบสองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งคู่ ดูสามหัวจุ่มกันนั่นหัวงัวสองหัวคนหนึ่ง <laughs> พอดีเป๊ะเลยนะครับหัวคนอยู่กลางงัวพอดีเลย เฮ้ย เราแดงกระทืบเท้าครูนะครับ <laughs> ราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดง แต่กับบอลได้ลึกนะครับเบียดเบียดเอ้ย ไอ้แดงเกียไป ดำนี่ ถึงก่อนนะครับ เอ้ย ปลายเข่าถึงก่อนนะครับตัวดำนี่แต่ว่ากว้างกว่าเอ้ย <laughs> ราคายังอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดงเอ้ย ไอ้แดงคมไป โอ้ย ได้บาดแผลเนอะไปเข่าตัวแดงทำงานแล้วนะครับน้ำเฮบอย ชุ่มๆติดไปเข่าละ ไอ้แดงนี่ไปโอ้ย กลับมาหัวตรงครับดันกันไปดันกันมากลับมาหัวตรง ราคาอยู่แดงอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดง มีอาการหอบเหนื่อยทั้งคู่นะครับมีอาการหอบเหนื่อยทั้งคู่ อย่าลืมกันนะครับอุปกรณ์วัวชน ขายมันน้อยนะช่วงนี้นะครับขายขายบ่อย อย่ารำคาญกันนะครับ แต่ก็ อย่าขายนะครับอย่าขายอุปกรณ์วัวชนทุกชนิดนะครับ ทักมาเลยเนอะรองเท้าวัวเขางัวนะครับ เชือกจูงเชือกปล่อย พอเขานะครับ เขาต่อเขาซ่อม จะเอาไปต่อเองหรือจะเอาไปแต่งเองก็ได้นะครับมีมีเป็นร้อยกว่าคู่นะครับ ต้องการรอบโคนต่อใดความยาวต่อใด ทรงไหน ทักมาได้เลยครับ แดงเคลียร์ไป ตามกี้มา ตัวแดงนี่เทิร์ดดีนะครับเทิร์ดดี เอ้ย เอ้ยทำนั้นมา เอ้ยทำกันไป แดงเข้าไปแดงเข้าไปโอ้ ล้มแล้ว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 โอ้ย โอ้ยแดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียวโอ้ย โอ้ย วันนี้นี่งัวล่มเหมือนมันครับโอ้ยไปแล้ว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 โอ้ยหิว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  หิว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 ยอมจ้ายอมจ้า เจ็บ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  แทงหิ้วแทงติดเลยนะครับหิ้วติดเลยครับหิ้วติดเลยครับ โอ้ดูจริงแดงนี่ โอ้เข่าคมครับเข่าคม มาแล้วจับหัวตื้อจับหัวตื้ออ้าวแดงชนะเลยแดงชนะเลย แปดนาทีนะครับแปดนาที
ขาวเฉิดฉายค่ายโค
ยินดีกับฝ่ายชนะเป็นกำลังใจฝ่ายแพ้ด้วยครับ
โชคพระดอนเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้ดูดิ